ยังคิดฮอดเสมออยากให้เธอคืนมา สิอยู่ไสก็กลับมาอยู่บ้านเราโอ้ โหสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ในเช้าของวันอังคารถ้ามีเสียงอะไรรบกวนอย่าไปใส่ใจนะครับบอกแล้วที่ผมพยายามจะขายประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้ว ไม่มีใครซื้อเลยนะครับผมขายแค่หนึ่งร้อยนะจริงๆอ่ะมันไม่มีใครซื้อเลยนะครับมีคนบอกจะซื้อแต่ยังไม่ไม่มีวี่แววไม่มีวี่แววเฮียอะไรเลยครับโอเคทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับมูลค่าทีม หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้าล้านสี่แสนสี่หมื่น ไอเฮียเก้าร้อย เก้าร้อยผุดมาไงเนี่ยไอเฮียเก้าร้อย เก้าร้อยผุดมาไงเนี่ยมูลค่าทีม หมื่นสี่พัน นะไอดีหลักกูแค่ หมื่นสามพัน เอง ไอดีแจกแม่ง หมื่นสี่พัน โอเคมาวันนี้เราจะมาตีบวกทั้งทีมเลยอันนี้เป็นฟูอ่ะเลสเตอร์ซิตี้นะบวกหก สองตัวนี้นะครับที่ไม่ใช่บวกหกเท่านั้นเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่สองตัวดิมันเหลือไอ้พวกตัวเสริมอยู่เนี่ยก็คานอินเลอร์คาปัสตาแล้วก็จากูโปวิชแมทธิวเจมนะไอ้นี่บวกหกแล้ว มาก่อนเลยเดนนี่วอร์ดนะครับเงินมี สองร้อย เอ็ม ฮะเหลือๆฮะเหลือๆกดเลยต้องดีลาเฮียแหลกด้วย ใช่ครับกูมาพังทีมครับทุกคนโอเคตัวต่อมาฮะขึ้นเขียงเลยอะตัวนี้เลยบวกเจ็ด แปดสิบห้าล้านครับผมทำไมหน้ามันไม่เหมือนรูปเลยวะโอ้โหเหลือบวกหนึ่งเอ็ดเคกว่าจะตีติดนะบวกหกนะ ไม่มีขายด้วยนะไม่รู้ว่าได้มาไงจำไม่ได้เหมือนกันแต่มีอยู่ในทีมอ่ะเอ้ยขึ้นมาอีกแล้วอ่ะทุกคนอะไรวะเนี่ย โอ้เยอะชิบหายทำไมมันถูกกว่าไอ้ตัวละพันเมื่อกี้อ่ะ ไอ้เหี้ยถูกจัด เมื่อกี้ยัง แปดสิบ เอ็ม อยู่นะเออ มาขอชนสองทีครับ บวกเจ็ด จอร์จเฮิร์ตครับผมมามาไหมไม่มาว่ะทุกคนช่างมันครับมาเราตีตัวต่อไปกันเลยครับโอ้โหนี่มาพังทีมให้ทุกคนดูแบบลงทุนมากครับผมโอ้โหเจมส์จัสตินนะตัวนี้บอกในช่วงนี้พี่แกพิ้วมากฮะพี่แกนี่อย่างพลิ้วฮะเจมส์จัสตินนะมีบวกหนึ่งขายไหมเนี่ยโอ้โหบวกหนึ่งซื้อกันบานเลยครับบวกสองก็ซื้อกันบานเลยโอ้โหไม่มีขายเลยทุกคนโอ้โหไม่มีขายกันเลยครับทุกคนมาเราจะตีครับ หนึ่งพันหกร้อย ล้านครับผม ขอเงียบนิดนึง ปั๊บ มาฮะเจมส์จัสติน ว่าไงลูกเหลือบวกสี่ฮะอยากได้ติดต่อมานะครับตัวนี้ไม่มีขายแน่นอนนะใส่เข้าไปครับเผื่อมันไอ้นี่ไงเผื่อมันช่วยไงลัมบาริสเบนดี้ โอเคมาตัวต่อไปฮะโอ้โหไม่ติดสักตัวเลยเหรอวะเนี่ยมันเยอะมากเลยนะบวกหกทีมผมอะถ้าไม่ติดก็ไม่รู้จะว่าไงละโอ้โหอันนี้ไฮไลท์แน่นอนนะบอกเลย บวกหกทีมผมเกือบจะทั้งทีมอะเนาะไม่กี่ตัวที่ไม่ถึงหกนะครับประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ ป้าบเหลือสามครับเดมาไลเกรโอเคแอนนี่คิงนะผม แอนนี่คิง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เอ็ม ฮะโอ้โหอย่างแพงฮะปั๊บกดไปที่พอพานนะตานี้ เหลือบวกสามฮะมาไปตัวต่อไปเลยดีกว่า โอเค สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เอ็ม ครับผมเจมส์แมดิสันมาขอสามทีเหมือนเดิมครับตานี้แบบสองทีแล้วเข้าไปแบบนี้ปุ๊บผมกดเลยแล้วกัน ตัวต่อไปครับยาวไปยาวไปโอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่ ดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจไรย้ำย้ำซ้ำๆเติมอยู่มาครับผมคาโดเปเรล่าฮะบวกเจ็ด stat เก้าสิบสี่นะครับผมถ้าติดนะทีเดียวทุกคน ตอนนี้แบบสองทีแบบนิ่งๆแล้วกัน นิ่งยังนิ่งแล้วกดครับใต้กอไก่กับรอเรือ ริคาโดเปเรล่าป้าบโอ้โหมาอีกตัวฮะ โอ้โหผมมันก๊อตอะครับทุกคน มันเทพเจ้าชัดๆว่ะเย็ดเคโอ้โหไม่มีใครเทียบฮะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมาอีกแล้วเฮ้ยมือทองจริงอะทุกคนโอ้มือทองสองพันยี่สิบเอ็ดปะเนี่ย <laughs> มือทองสองพันยี่สิบเอ็ดบอสนี่เคมาเฉยว่ะริคาโดเปเรล่ากับ อาซัมชาวดรีนะครับมาสองตัวแล้วผมทุกคนมาตัวต่อไปครับผมเคลิชี่เฮนาโช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านครับ stat เพิ่มเป็นเก้าสิบหกครับผมอันนี้แบบขอนิ่งๆกดที่รอเรือฮะทีเดียวฮะ มาหรือเปล่าคาสตานเย่เดนิสพลัสครับผมขออนุญาตขออนุญาตซื้อวัตถุดิบแป๊บนึงป้าบโอ้โหติดเฉย
Surprise, motherfucker.
เย็ดเคมาตัวสามอ๋อ มาตัวสามแล้วผมทุกคนถ้าไม่เสียงอะไรรบกวนเข้าไมค์ก็ขออภัยขออนุญาตด้วยนะทุกคนโอ้โหอันนี้ขึ้นมาครับขอขอเวลาไปรับแป๊บนึงตอนนี้นะครับโอ้โห stat นักเตะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ดูดูเงินเราน่าจะได้ตามหาแหละผมว่าเนี่ยเงินเราตังเราเหลือแค่หกสิบสอง เอ็ม นะครับ ผมว่าน่าจะได้ไปหาตังมาตีบวกแล้วแหละ <laughs> โอเคมาตีตัวนี้ก่อนแล้วกันก่อนจะพูดอะไรมาก มูลค่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม ฮะ มาดูกันนะว่าจะติดหรือเปล่า เมื่อกี้ผมใช้สูตรแบบตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ เฮ้ยตัวไหม ตะกุกตะกักนิดนึงครับนี่ครับนี่ครับจังหวะมันดึงกลับแบบนี้ครับติดเฉยครับเดนิสพลัสครับ ปลัด
Surprise, motherfucker.
โอเควิลเฟดเอนดิดี้ฮะมาครั้งนี้สองครั้งแบบนิ่งๆขอนิ่งๆขอนิ่งๆเลยนะครับอยากเป็นใหญ่ใจตรงนี้กดไปที่สระเอครับผม มาหรือเปล่าครับมาหรือเปล่าครับ มาหรือเปล่าครับมาบวกสามครับเฮียตัวนี้แตกน่าจะได้ขายแล้วทีนี้ตังค์หมดแล้วที่จริงก็เสียดายแหละแต่มันเล่นใหม่ได้ไง อื่นน่าจะหมดแล้วเนาะมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เอ็ม ฮะคริสเตียนฟุกดูหน้าก็รู้ฮะ ปังอื้อหือกูชาร์จพลังตั้งนานนั่งเงียบเลยกู สัตว์เอ้ยเสียงกระจกแตกรัวๆเลยจังหวะนี้ต่อไปเป็นศพของใครเฮ้ยไม่ใช่ดิจะไหวเลยไม่น่าไหวนะเนี่ยใส่ไปหมดแม็กก็ไม่ถึงนะทุกคนโอ้โห ไม่เป็นไรครับหาตังค์แป๊บนึง <laughs> มาผมทุกคนเริ่มเมื่อกี้ผมได้ไปเอาตัวในทีมออกมาแล้วนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าถ้าขายก็น่าจะไม่ขายออกนะครับก็เลย จัดมาเลยละกันนะทุกคนหูบวกเจ็ด stat หนึ่งร้อยเป๊ะๆเลยนะครับต้องมาแล้วแหละฮาวิบานส์เด็กหนุ่มไฟแรงเฟอร์ สองพันสี่ร้อย ล้านนะอ่าส่วนไอ้อะตัวที่ตีติดเจ็ดก็คือจะตีบวกแปดต่อถ้าแปดติด ก็คิดกันอีกทีอะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะขายต่ำนอกต่ำสูงหรือว่าจะอัปเกรดเป็นบวกเก้าขึ้นต่อไม่รู้เหมือนกันเรื่องของอนาคตมาตัวนี้ เสียเงินไปเป็นร้อย เอ็ม อาโยเซ่เปเรสโอเคอาโยเซ่เปเรสบวกเจ็ดฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านนะโอ้โหถ้าเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> แต่ว่ากันเลยครับเด็กหอก็งี้แหละอือ มาแม่งทีเดียวเลยตานี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ อาโยเซ่เปเรสมาไหมโอ้โหแม่ง stat สูงๆไม่มาเลยทุกคนเสียดายมากมา stat ร้อยเอ็ดเลยนะตีบวกแปดน่าจะไม่ไหวน่าจะได้ขายนะบวกเจ็ดถ้าตีติดนะมา ขอแบบตะกุกตะกักนิดนึงครับ นี่แหละสูตรนี้แหละ ไอ้เหี้ยไม่ติดเลยโอ้โหเหลือเยอะเหลือสองตัวเองแต่ stat ไอ้เหี้ยสูงทั้งนั้นเลยนะโอเคครับทุกคน ไม่มีทางหาตังค์แล้วจังหวะนี้เราต้องไปต่อฮะต้องไปต่อเท่านั้นครับทุกคนบอกเลยมาเอ้า เอาแล้วทุกคนงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวบวกเจ็ดอีกประมาณสามตัวแล้วก็บวกหก สองตัวผมจะมาตีในคลิปหน้านะครับ โอเค ดูคลิปนี้ไปก่อนนะทุกคนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ